เขาเหมือนเด็กน้อย เขาจะมองหน้าแม่ ไม่รู้มองทำไม เวลาอุ้มอะมองหน้าทำไมอะ มองหน้าแม่อะไร มีขนมอ่ะ มีขนมให้หนูเหรอ น่ะ เห็นไหม ตาเป็นรอยขาวๆ ระวังอย่าไปยุ่งกับแมวนะ เหมือนเด็กน้อย เห็นไหมคะ เวลาไปไหนมาเขาก็จะบ่น ถ้าแมวเขาไปด้วยนะ คนนี้ เวลาสวดมนต์ก็จะเข้ามาสวดมนต์ด้วย ถ้าเราสวดมนต์อยู่เงี้ย เราหยิบมือถือไม่ได้ด้วยนะ เขาก็จะโมโห รีบมาสะกิด ไม่ให้เล่นมือถือ เออ ค่ะ ใช่ไหมคะ เขาเป็นใครคะคนเนี้ย เขาชื่อกุ้งแห้งนะคะ เพราะว่าเขาเคยจะตายไปรอบแล้ว เขาสวดมนต์จนเขาหาย หายเจ็บป่วย เพราะหมอเขาไม่เอาแล้วอะ คือเหลือแต่กระดูก เขาเป็นลำไส้ซึม ป่วย หมอบอกว่ารักษาไม่ได้แล้ว คุณแม่ทำใจ แล้วทำไมตาหลีๆ นะคะ แสดงว่าง่วงนะคะ งั้นดึกแล้วนะเนี่ย จะสวดมนต์กับแม่อีก โอเคนะคะ วันนี้คุณแม่ดึกเลย งานเยอะ งานบ้าน